ต่อให้ยุบก็อย่าคิดว่าคุณอนุทินจะจะจะสร้างความได้เปรียบทางการเมือง เพราะถ้ายุบเร็วนะครับเมื่อเข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยนะครับคุณอนุทินจะถูกโจมตีสองสามเรื่องด้วยกันนะครับ
ค่ะ อืม
หนึ่งเรื่องสแกมเมอร์
ค่ะ
ถ้ามีการยุบในวันที่ สิบสอง ธันวานะครับตอนนี้รัฐบาลอนุทินผ่านมา สอง เดือนแล้ว ถ้า สิบสอง ธันวาคือ สอง เดือนครึ่งนะครับปัญหาสแกมเมอร์ไม่คืบหน้าอย่างที่ประชาชนหวัง คุณอนุทินจะเอาตัวเองเข้าสู่สมรภูมิที่
ค่ะ
ทุกพรรคจะโจมตีคุณอนุทินว่าไม่แก้ปัญหาสแกมเมอร์
ค่ะ ค่ะ
สองปัญหาน้ำท่วมภาคใต้เป็นปัญหาแทรกซ้อนนะครับซึ่งจะเป็นปัญหายาวไปจนถึงสิ้นเดือน
อืม ค่ะ
พฤศจิกายนเป็นอย่างน้อยนะครับถ้ามีการยุบเร็ว คุณอนุทินจะถูกเพื่อไทยเอาเรื่องนี้ไปโจมตีในสนามเลือกตั้งว่าคุณอนุทินแก้ปัญหาน้ำท่วมล้มเหลวเหมือนแก้ปัญหาโควิดล้มเหลววันนี้เราเริ่มเห็นการโจมตีประเด็นแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้นถ้าคุณอนุทินคิดว่าอยากจะยุบเร็วนะครับเพื่อหนีการถูกอภิปรายผมเตือนคุณอนุทินว่าคุณจะเจอศึกใหญ่ในสนามเลือกตั้งที่จะหนักกว่า
อืม อืม ค่ะ
แล้วปัญหาเศรษฐกิจก็ยังไม่มีอะไรกระเตื้อง
ค่ะ
นะครับแล้วคุณก็จะเจอปัญหาเรื่องของการไม่ทำตาม เอ็ม โอ เอ รัฐธรรมนูญอีก
อืม
สี่เรื่องเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ถ้าคุณอนุทินยุบเร็ว
ค่ะ
คุณหนักแน่